แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมมันเองนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมเกมนะครับผมนะฮะ
เออทำยังไงดีอยากจะมี skin สวยๆใส่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ราคามันก็แพงซะเหลือเกินแถมเสี่ยงต่อการโดนโกงอีกซะด้วย
นี่เจ้าหนุ่มถ้าอยากจะมี skin สวยๆและราคาไม่แพงแถมไม่โดนโกงเนี่ยฉันจะแนะนำให้เอง ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง 30% ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้าลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี 2566 ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น โอเคนะครับผมหลังจากชมสิ่งที่น่าสนใจไปแล้วเนี่ยฮะก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเกิดจากผมเนี่ยแหละนะครับไม่ได้มีใครขอไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะฮะผมเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่า2ปืนเนี้ยที่มันเคยโหดเคยเหี้ยมนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับผมไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วนะครับผมทั้ง2ปืนเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว M13 กับเจ้าตัว M16 นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมก็จะเอามา vs กันนะครับว่าระหว่าง2ปืนนี้นะครับในความคิดของผมนะครับปืนไหนจะดีกว่ากันนะครับผมปืนแรกก็จะเป็น M13 นั่นเองนะครับผมส่วนของ M16 นะครับผมจะตัดเป็นแบบว่าเป็นช็อตๆเอานะเพราะว่าผมรู้สึกว่า M13 มีภาษีที่ผมอยากเล่นมากกว่าไม่ใช่ว่ามันดีกว่าแต่แค่รู้สึกอยากเล่นมากกว่านะ <laughs> ก็เลยเอามาเป็นคลิปเต็มนะครับผมส่วน M16 ก็นะฮะอาจจะเป็นช็อตช็อตช็อตไปเพราะว่าถ้าเอา2เกมติดกันนี่อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็เล่นเป็นโหมด ABC นะฮะขอย่องสักแป๊บหนึ่งขอย่องสักแป๊บหนึ่งจะมาทำอะไรหรือจะมาทำอะไรหรือขอฉีดอะดรีนาลีนวิ่งแล้วจ้า M13 นะครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะความดีความกูเรียบร้อยแหละ เรียบร้อย ไปนอนเป็นขี้เลยนะครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะใครอยากให้เอ้ยโอ้โหข้างหน้ามี2ตัวดูครับM13 นี่มันเป็นเจ้าแห่งระยะใกล้และกลางมากๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าแจ๋วสุดๆอะนะฮะแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเล่นแล้วนะตอนนี้เข้าใจไหมเอ้า โอ้โหโคตรแรงอะทำไม chopper มันแรงจังวะ <laughs> นะฮะ M13 นี่มันดีนะแต่ว่าช่วงนี้นะครับไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับผมน้อยน้อยลงแต่ถามว่ามีไหมมีครับแต่น้อยลงจริงๆนะจะไปเจอพวก CBR4 นะครับหลักๆเลยมานี่ดิเมื่อกี้ยิงใครไว้อะฮะไอ chopper โอ้โหเปิด ulti ด้วยนะฮะตอนนี้จุด B กำลังจะโดนยึดจุด B กำลังจะโดนยึดครับผมมาไม่ทันผมมาทันอยู่โอเค กูติดไง แม่งเอ๋ยโคตรเยอะเกิดใหม่แล้วไม่กลัวแล้วงั้นเอ้ยจุด A โดนจุด A เพื่อนสวยสวยสวยจุด C ก็โดนนะฮะแต่ว่ามันคนละทิศคนละทางกับเราแล้วนะครับยังไงล่ะ M13 อย่างที่บอกนะครับผมยังพอเห็นมีคนเล่นบ้างนะฮะแต่ M16 เนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่ทั้งที่ผมคิดเองนะฮะว่ามันยังโหดอยู่แท้ๆเพราะอะไรคนถึงไม่เล่นกันนะฮะก็ยังสงสัยอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเค ป่าไปแล้วจ้าโอเคข้างหน้ามีโบกี้นะครับตรงโบกี้มีตัวนี่ไงพี่ขอเห็นพี่ขอยิง มันไปข้างหลังแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรข้างหน้าพี่ขอยิงอีกตัวหูมันแรงจริงๆนะ M13 นี่ต้องยกให้เขาจริงนะครับเรื่องของระยะใกล้และกลางหุ้ยเล่นแล้วมันถืออกถือใจจริงๆโอเคตอนนี้ ขอก่อนเลยแล้วกันเอามองไม่เห็นแล้วครับไปไหนแล้วจ้าไปข้างในมีอีกตัวหนึ่งผมได้ยินนะจ้านี่นะตายไปสิ โอเคตอนนี้โอ้ยเอา โทรศัพท์ผมเป็นอะไรวะเนี่ยมันสะบัดขึ้นไปข้างบนเองอะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะสะบัดขึ้นไปนะอยู่ดีๆมันก็สะบัดขึ้นไปข้างบนอะผมงงมากเลยเนี่ย โอ้โหโอเคไฟลวกตูด ไฟลวกตูดเอ้ยไอหมอนี่มาไงเนี่ยเอ้ามันซิ่งเว้ยโอ้โหจะเพิ่งมานะขอร้องอ้าวจบครึ่งแรกไปแล้วกูแพ้เห็นเห็นเลยเนี่ย ตาม20แต้ม รู้สึกว่าจะอิ่มอกอิ่มใจแต่ว่าไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยผมก็ฆ่าเยอะที่สุดนะครับ <laughs> น่าต่อยชิบหายเลยโอเควิ่งไปกันต่อครับผมปาระเบิดไปแล้วนะฮะ โอเคยึดจุดก่อนไม่เป็นไรเพื่อนทำใจ บอกตัวเองเนี่ยแหละทำใจนะฮะไม่ได้บอกเพื่อนนะครับผมตอนนี้เพื่อนวิ่งไปยึดจุด B แล้วนะฮะแต่ว่าโดนสกัดกั้นไว้ได้นะครับผมโอเคใจเย็นใจเย็นๆนะครับจะไปไหนหรือจะไปไหนหรือ อียะเรียบร้อยโอ้โห โอเคเพื่อนมายึดจุดเพื่อนยึดจุด ตอนนี้จุด A โดนไปแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเอ้ยโอ้โหใช่ เต็มหัวกระบาลกูเลยแต่ไม่เป็นไร มาเลยพี่มาไง ขอหน่อยละกันขอหน่อยละกันยังไงครับ4 5 6 7 8 9 10กี่ตัวก็มากี่ตัวก็มาเหอะก็มาเหอะเจอน้องกระตุยสีชมพูของผมไปเท่านั้นแหละ ผมอยากให้ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวนิดนึงนะฮะผมอยากให้ M13 อ่ะกลับมาโหดเหมือนตอนที่มันมาใหม่ๆตอนที่ปืนแดงมาใหม่ๆมากผมเป็นคนที่ส่วนตัวแล้วนะครับ ชอบ M13 นะในการเล่นของมันนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับมัน ไม่โหดเหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะแต่ก่อนนี่คือมันโอ้โห ใน BR ใน MP เนี่ยขอให้บอกเธอ M13 เนี่ยโคตรโหดนะแต่ตอนนี้มัน drop ลงเยอะแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรโหโกลแอดชิบหายแล้วกูไปดีกว่า ไม่สู้นะฮะหุ่นยนต์พิฆาตขนาดนั้น โอเคแต่ตอนนี้ก็น่าจะแพ้ตามระเบียบกูว่า <laughs> ตอนนี้น่าจะแพ้ตามระเบียบครับผมเล่นยากซะเหลือเกินครับเล่นยากซะเหลือเกินโอ้ชิบหายแล้วโกไลเอา ไม่รอดนะฮะโกไลแอด หุ่นยนต์ลบพิฆาตโอ้โห แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เพื่อนยึดจุด A ไปแล้วนะครับผม ไม่ได้ด้วยโอ้โหโอเคงั้นผมวิ่งเลยผมวิ่งมาราธอนมาแล้วไงวิ่ง เอ้า โหทำไมคนอื่นเขาเล่นโล่แล้วมันโหดแล้วทำไมกูเล่นแล้วมันกากจังวะมาที่โกไลแอดวัดกับพี่ว่านี่เอ้าผมชนะโกไลแอดว่ะ เฮ้ยผมชนะหุ่นยนต์ว่ะแต่ว่ามันเลื่อนมันน้อยแล้วอะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนยึดไป นะครับผมโอ้ย เนี่ยความเร็วมันสะบัดอีกแล้วอะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรใครเป็นบ้างนะฮะลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะผมไม่เคยเห็นใครมีปัญหานี้นะน่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับคืออยู่ดีๆมันก็สะบัดไปเลยอะแบบว่ากำลังคุมปืนอยู่เงี้ยอยู่ดีสะบัดขึ้นข้างหน้ามั่งข้างหลังมั่งอะไรเงี้ยก็อยู่มันสะบัดไปเองนะครับผมเซ็งจัดๆอ่ะโอ้ไฟแกแม่งโคตรรำคาญเลยไอ้ไฟนี่แม่งแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้วิ่งแล้วมา ขอเอาคืนละกัน ขอเอาคืนละกันจุด A เดี๋ยวนะต้องใจเย็นครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมานะครับข้างหน้ามาก็มาดิไอ้น้องอย่าคิดว่าพี่กลัวนะ โอเคตอนนี้จุด C โดนแล้วครับแต่ว่าจุด A กำลังได้จุด A กำลังได้ขออีกตัวนึงละกันดูความโหดความแรงความตึงของมันนี่ผมเล่นแรงนะครับไม่ได้ยิงบอทนะครับผม โอเค โอ้ตอนนี้เรายึดได้3จุดแล้วแต่ว่าน่าจะชนะยากครับผมเพราะว่ายังไงก็เขาก็ยึดคืนได้อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต้มเราห่างกันมากมากมากเลยนะครับอาจจะชนะยากนิดนึงเข้าใจไหมเอ้ยโอ้โหทำไมวิ่งเร็วจังวะ ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้โห RUS โหวิ่งโคตรเร็วเลยแม่งซิกซะผมยิงไม่ทันเลย โอเคนะผมตอนนี้เขา160โอ้ยโอ้ย160บ้าเลย140 142นะฮะ143แล้ว44เฮ้ยกูกำลังจะแพ้โอ้ ไม่เป็นไรพี่ไม่กลัวไอ้น้องขอยิงก่อนเลยละกัน แพ้ก็ขอให้แพ้แบบส้มซักซี่หน่อยมาดิก็มาดิออกมาดิครับออกมา5ออกมาอีก3แต้มนะครับผมเรียบร้อยแน่นอน2 1 1ไหม1แล้วก็0แพ้ฮะยืนรอเลยกู <laughs> นะครับผมเกมแรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว M13 นั่นเองนะฮะก็อย่างที่ผล ที่ผลอะไรวะที่ผมบอกไปนะครับผมก็ลองย้อนคลิปกลับไปฟังก็ได้หรือไม่ก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้นะครับผมก็มันก็โหดอยู่นะฮะแต่ว่าต้องเอาไปลองวัดกับเจ้าตัว M16 อีกทีนึงนะครับผมก็ในวันนี้เพื่อเราโหดมากเลยนะยึดก็เยอะนะครับผมเยอะยึดเยอะแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะครับผมแต่ก็ดูเอาละกันว่าใครแม่งเป็นภาระ <laughs> ผมไม่ได้ว่าใครนะ นะฮะไม่มีใครเป็นภาระทั้งนั้นแหละนะครับผมก็ล้อเล่นเหมือนกันนะทุกคนก็พยายามในส่วนของตัวเองนะครับผมก็เล่นได้แค่นี้ก็โอเคแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม
1 hour later.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปที่ได้รับชมไปนะฮะเพื่อนๆส่วนตัวแล้วชอบปืนไหนนะส่วนตัวผมให้ M16 นั่นเองนะครับผมรู้สึกชอบนะถูกชะตากับ M16 นะเพราะมันแรงนะแต่ข้อเสียของมันคือเปลี่ยน magazine ช้ามากๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรนั่นแหละนะครับเพื่อนๆชอบปืนไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกพูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ FDROF ขอลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ